สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ เอ่อ Kirisame Shiyou นะฮะ ก็เป็นการ cast เกมครั้งแรกของผมรู้สึกเป็นครั้งที่สามแล้วด้วยนะ แต่ก็ไม่เคยพูดออกสักทีนะคะซึ่งผมก็ลืมลดเสียงอีก <laughs> ลืมลดเสียงนะฮะ ลดก็ลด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 เดี๋ยวพูดอะไรไม่ได้ยิน โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับเกมอย่างที่เห็นทุกท่านกันนะรู้สึกจะเป็นเกมที่ชอบในหลายๆประเทศนะ อาร์ The Horror Game นะฮะ ก็ option ก่อนเนอะ <laughs> option ก่อนเนอะ เสียงเปิดเต็มที่เลยจะได้ได้ยินกันไปนะฮะ เดี๋ยวไม่เอาเรากากอะ่ะ <laughs> เอาแค่ซูก่อนได้ไหมอะเรากากอะ่ะเออแค่ซูก่อนเนอะโอเคนะ ก็ กดเล่นกันเลยค่ะ ถ้าจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการทำลายในบูในบริษัทมั้ง <coughs> ฉันก็ใช้เป็นปกติดีครับ เธอควรเก็บได้สิบสองถุงนะ ผมมีผมมีกุญแจประตูหน้า Anything else ทำแผนที่ด้วยนะ เพราะที่นี่ใหญ่มาก Lock out โอเค เลเวลแคสเซิลแปลว่าเลเวลง่ายนะ ประมาณนั้นก็มันยาวไปไม่ทันอะเอ๊ะ เออ นั่นแหละ เจอถุงเงินให้ได้สิบสองถุง และกลับไปที่ทางออก วิ่งหรือหลบ วิ่งหรือหลบสำหรับ ทรีต ทรีต รู้สึก มันแปลว่าอะไรอะไม่รู้อะแล้วจะดูหลอกหลอนมั้ง <coughs> แท็บ กดเพื่อเก็บ เก็บดวงตานะคะ เพื่อ เป็นดวงตาเป็นสัญลักษณ์เพื่อที่จะเห็นว่าเป็นหน้าจอของเขาอ่ะ <laughs> ไปไปยังไงนะฮะ ตอนนี้ก็ละหลอนยามสี่ทุ่มละหลอนยามสี่ทุ่มนะฮะ ใช้ ใช้แมปและไอเพื่อ เพื่อขยับอย่างปลอดภัย อ๋อ โอเค โอเคครับ เงียเสียงเปิดประตูหลอนมากๆ <laughs> หลอนจริงๆ โอเคนะฮะ โอ้ ห้องนอน ห้องนอนบริทีวี เปิดไหมไม่เปิดนะ เปิดไม่ได้ จุ๊บจุ๊บอ่า นี่กุญแจใช่ไหมกุญแจรู้สึกเราจะเจอกุญแจทางออกกันฮะ อะไร Push the door to open มันเหมือนเกม อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ Slender the Arrival เลย ใช่เลย เรากดที่โพวิ่งดีกว่าจะได้ไปเร็วๆเฮ้ยอะไรเดี๋ยวเธอไม่เจอเลยสักถุงนะ อะไรแล้วมีอะไรนี่รู้สึกเมื่อกี้จะเป็นดวงตาปะเออเดี๋ยวผมก็เก็บไปแล้วช่างมันเถอะ เออโอเคไปเลยไปเลย มาที่ห้องครัวต่อเอ๊ะที่ดวงตาโอเคเก็บ สาม สี่ สี่อะไรยังไม่ยอมมันต้องได้มากกว่าสิ หาแล้วล่ะฮะหาแล้วแล้วก็ต้องรีบวิ่ง ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยผมปิดเสียงเบามากนะฮะ เดี๋ยวแอบเพราะแอบที่ห้องนอนก่อนเดี๋ยวกลัวจะเจอนะเดี๋ยวแป๊บเดียวมีดวงตาสองอันใช่ใช่ก่อน อยู่ชั้นบน ตอนนี้มันใกล้ทางลงแล้วปะไม่รู้อะ เมื่อกี้เห็นเหมือนจะเห็นบันไดนะฮะ แต่จะรอดูทางนี้ รอดูทางนี้นะฮะ แต่รอดูทางนี้มันลงมาก็ ต้องเห็นนะฮะต้องเห็นให้ได้ไม่นั้นพวกเราจะไปไม่รอดกันนะฮะแล้วเราจะแล้วเราก็จะตายนะฮะ อุ้ยมาเร็วพลังงานพลังงานมันบอกได้จากทีวีพลังงาน มันดูอะไร มาเร็วอะไร มาเร็ว ไปยังไปยังกว่า มาแล้วใช่ไหมพลังงานมันบอกได้พลังงานอ้าวพลังงานไปเร็วนะฮะเดี๋ยว ใช้ก่อนอ๋อชั้นใต้ดินเอง โอเค รู้สึกว่าอยู่ชั้นใต้ดินแล้วก็ต้องขึ้นไปชั้นสองเพราะเราไม่ขึ้นไปชั้นเพราะเราไม่ลงไปชั้นใต้ดินนะฮะขึ้นยังไงวะขึ้นไปชั้นใต้ดินคืออะไร โอเค ไม่มีอะไรที่ตู้ เอ๊บ อ่านี่อะไรอะ รหัสของตู้เซฟเจอ สำรวจไม่มีอะไร เฮ้ยมันปิ้นดวงตาได้ไม่ใช่เหรออยู่ไหนอะนี่มา แว นี่ถุงนี่ ชิบ ย้ายห้องนะฮะย้ายห้องก่อนย้ายห้องดู มาพลังงานมาเร็วพลังงานมาเร็วเอาเร็วไงพลังงานมาเร็วนะฮะ มันมีได้แล้วเรากลัว มันไปยังเนี่ยต้องสังเกตจากพลังงานนะโอ้โห นี่มันอะไรเนี่ยพลังงานทำให้คอมพิวเตอร์สั่น แต่เรามีประจุไฟฟ้านะฮะเราวิทยาศาสตร์เราจะไม่กลัว เนี่ยยังจะอยู่อีกเนี่ย เนี่ยเห็นรอยทำความจะอยู่คนเดียวด้วยเนี่ย ให้ตายเถอะ แต่ไม่ต้องห่วงนะเจอถ้าเจอก็อยู่กับใครครับ กับผมนะฮะ Kirisame Shiyou ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะคำรามให้ฟังเอง นะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เราก็ออกสิออกมาห้องนี้ เราจะสำรวจทุกห้อง เด้แล้วดวงตาไม่มีเหรอนี่ แล้วข้าพเจ้าจะไปรอดหรือไม่ สิบเก้าอะไรนะตอนนี้อู้ตอนนี้ก็ ใกล้จุดประสงค์ของเรา เปิด save ดิ แค่เดียวเว้ย สิบเอ็ดอันแล้วเอ็ดอันเดียวนะ เราต้องไปแอบ เราต้องไปแอบในห้องนอนนะไม่รู้เป็นอะไรกับห้องนอน เงียบ สวัสดีตัวเธอคอมพิวเตอร์ขอเล่นได้ไหมเราจะเล่นไปได้เฟดดี้แหละนายขอเล่นหน่อยนะ รู้สึกที่จะเป็น A S D F J K บลาบลา นะฝึกพิมพ์ดีด ไม่ใช่ละคนละเกมกันเลยไม่ใช่คนละโปรแกรมกันเลย แล้วทำไมสายเป็นไง พลังงาน พลังงานพลังงานเฮ้เฮ้พลังงาน แล้วดูตอนมันสั่นดิเขาทำไมเมาส์มันแข็งทำไมสายเมาส์มันแข็งจังเลยเออสมจริงมากๆนะฮะ เออดูตามจอกันด้วยนะครับเขากลัวนะกลัวนะเออ เจ็บ โอ้ดินเสียงลมวิววิว พลังงานยังอยู่ประตูไฟฟ้าอยู่อีกออกไปยังไม่สำนึกยังไม่สำนึกออกไปออกไป เอประจุไฟฟ้าประจุไฟฟ้าไม่หมดนะฮะประจุไฟฟ้า ประจุไฟฟ้ายังไม่หมดแค่นี้ นะฮะ ประจุไฟฟ้า ประจุไฟฟ้าเอาออกไปแล้วไปแล้วไปแล้ว หรือเปล่า ไปแล้วแน่นะ ไม่กล้าออกไปอะ ไม่กล้าออกไปครับมันไม่อยู่แล้วใช่ไหม ไม่อยู่ใช่ไหมอะ ว่าจะเป็นอย่างนั้น อืมไม่มีดวงตาให้เก็บเลยอะ โอ้ ครบแล้วเราเจอกุญแจแล้วด้วยแต่เราจะแอบก่อนเพราะเรากลัว ทางไหนเนี่ย งงนะฮะงง นี่ลูกตา อ่ามันอยู่ชั้นใต้ดิน และมันก็โคตรใกล้ทางขึ้นเลยจะขึ้นมาแล้วแน่ๆเดาได้เลย ดวงตาหมดไหมเนี่ย ถ้ามีจะลัคกี้ เราเราโลภมากนะฮะได้สิบห้าทับสิบสองอันนะฮะ เราโลภมากเราต้องรวยนะ ฟังเสียงก่อนนะขออนุญาต เพราะไม่ได้ยินอะไรเลยเพราะเปิดเสียงเบามากเดี๋ยวจะพูดไม่ได้ยินนะ ยังไม่มานะตอนนี้ไม่มา ขออนุญาตเปิดเสียงดังๆหน่อยนะตอนนี้ ฮัลโหล เดี๋ยว option เสียงเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ brightness ลืมปรับเลยนะเนี่ย เอ้า โอ้ยเดี๋ยวปัวกดควายนะฮะตายแน่เลยอ่ะ ให้ตายเถอะ โอ้ ต้องเล่นใหม่เหรอเนี่ย โอเค ตรงตรงนี้ผมจะ speed นะฮะ นายสำเร็จแล้วนะคุณผู้ชายทำได้ดีมาก ทำไมเธอถึงได้รับ ฉันไม่ได้พูดฉันไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ <coughs> ขอโทษอะไร ฉันมีความรู้สึกแปลกๆเกี่ยวกับบ้านเนี้ยมันเข้ามาหาฉันฉันรู้สึกมันได้ มันอยู่ตรงนี้ไม่ฉันไม่เลทอะไรทั้งสิ้นไม่ต้อง รีมารีมามีเดเทอร์เลยนะฮะก็ <sighs> ตอนวิ่งมานี่โคตรล้นเลยนะก็เล่นไปแบบ เฮ้ยเจอไม่ว่าอ่าสุดท้ายก็ไม่เจอนะฮะก็ ลัคกี้ไปนะฮะก็ยังไงก็ นะครับก็ อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็ subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะฮะ ก็ติดตามผมไปเรื่อยนะคะผมงานก็เป็นการ cast เกมแบบพูดไมค์ของผมครั้งแรกนะคะก็กด like subscribe แล้วก็แค่นี้นะคะบ๊ายบายปี้ปี้ปู